เลยไปไปเห็นรถตู้คันหนึ่ง นะครับ รถตู้นั้นมีแต่พระภิกษุสามเณรทั้งหมดอยู่ในนั้นน่ะ แล้วก็บังเอิญอยู่นี้อยู่กลางกรุงเทพนะเนี่ยพูดเลยนะกลางกรุงเทพนะ แล้วคนที่ขับก็เป็นพระด้วยทีนี้นะ นะเป็นพระเหมือนกันทีนี้เดิน เดินอยู่ใกล้ๆกับรถตู้ที่จอดอยู่นั่นแหละใกล้ๆกับตรงนั้นมันใกล้ๆกับไอ้โรงพิมพ์ของไอ้ไอ้สนธิลิมลิมทองกุลน่ะ มันอยู่ตรงไหนผมจำชื่อไม่ได้แต่ถ้าใครท่านเคยไปไหม นะแถวบางลำพูน่ะใกล้ๆบางลำพูนั่นแหละนะ เออถนนพระอาทิตย์เนี่ยท่านนี้จำได้ท่านเคยอยู่กรุงเทพในองค์ลูกนี้เนี่ย นะ เนี่ยถนนพระอาทิตย์ วันนั้นยังได้พูดเลยว่าเอ้า รถตู้รถตู้ใครเนี่ยรถตู้พระแต่ผมดูแล้วป้ายไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่ทางอีสานเราไม่รู้ว่ามาจากทางไหนนะอาจจะอยู่ภาคอื่นนะ ไม่จีวรนี่ไม่ห่มใส่แต่อังสะ นะครับ ใส่แต่อังสะจีวรนี่ไม่ห่มเลยนี่
มันมีวัดหนึ่งบ่กันที่
นะ
ขาดอะไร
อันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ ก็จริงอยู่หรอกว่าขับรถขับอะไรลงจากรถลงอะไรมันน่าจะนุ่งห่มให้เรียบร้อยนะท่านคุณผมคิดอย่างนั้นนะ นะถึงแม้ว่าไอ้เรื่องขับมันผิดแล้วล่ะเรารู้หรอกผิดกฎหมายล่ะนะแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันน่าจะ พิถีพิถันหน่อยไหมแต่ไปในรถเนี่ยนั่งรถไปต่างๆเนี่ยผมเคยสังเกตนะบางทีลงจากรถเนี่ยไม่คุมไม่ห่มจีวรเลยพวกเรานะครับอันนี้แหละ อันนี้น่าคิดวันนี้เนี่ยขอฝากนะครับนะผิดอันแรกแล้วก็อย่าให้มันผิดอันที่สองนะครับวันนี้เสียเกียร์วัดนะพูดง่ายๆเลยนะนะให้ระมัดระวังอันนี้นะครับให้ระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝาก แล้วก็การไปในงานอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดนั่นแหละท่านเป็นห่วงนะครับนะ ไปในงานอะไรต่างๆเราต้องมาระมัดระวังนะครับการห่มจีวรการอะไรต่างๆตรงนี้ก็ขอฝากเสขีวัดท่านเป็นห่วงในเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันถ้าเห็นแล้วมันน่าจะเป็นสมนานันจะทัศนังเอตมังคลมุตตมังอ่ะหมายถึงว่าเห็นสมณะแล้วมันน่าจะเป็นมงคลพูดง่ายๆนะเขาคิดอย่างนั้นนะครับในมงคลสูตรที่เราสวดกันนะนะเมื่อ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 เช้านี่ก็สวดไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเมื่อเช้าสวดไปแล้วนะทัศนานันจะทัศนังเอตมังคลมุตตมังการเห็นสมณะ ให้นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลไม่เห็นไม่ใช่เห็นสมณะนำมาซึ่งความเสนียดจัญไร พวกเขาจะพูดอย่างนั้นนะครับนะอันนี้เป็นห่วงก็ขอฝาก พวกเราทั้งหลายนะครับวันนี้ก็เรื่องความเป็นห่วงนะครับเรื่องความเป็นห่วงในประเด็นนี้ ทีนี้เรื่องงานการปกครองที่ผมรับผิดชอบ อ่าที่ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนั่นแหละว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็งาน เกี่ยวกับเรื่องการระงับอธิกรณ์ผมเคยพูดย้ำแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่งแล้วที่วัดผืออีน่ะ ก็คือการที่จะเกิดอธิกรณ์เกิดอะไรขึ้นมา เราต้องรู้ ให้เข้าใจว่า ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระลูกวัด นะ ใครเป็นคนจัดการ ก็คือเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยเจ้าวาดหรือรองเจ้าวาดในวัดนั้นจะต้องดำเนินการให้จบอยู่ที่วัดนั้นนะครับอันนี้นะ นี่ให้จบอยู่ที่วัดนั้นเพราะเจ้าเจ้าวาดนั้นเป็นพระวิทยาธิการด้วยนะในกฎหมายนะเป็นอย่างนั้นนะเป็นพระวิทยาธิการด้วย แล้วก็ให้จบอยู่ที่ในวัดของตนเองนั้นนะครับ ถ้าไม่จบในตรงนั้นนะไปคนอื่นรับผิดชอบเลยเดี๋ยวเจ้าวาดก็จะ มีปัญหานะปฏิบัติหน้าที่ไม่เข้าใจบทบาทในหน้าที่ของตัวเองหย่อนเขาจะบอกหาว่าหย่อนยานมีสมรรถภาพหย่อนยานในการปกครองเดี๋ยวเขาก็จะปลดเจ้าวาดเด็กมันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่าขอให้เจ้าคณะกรรมการเราเจ้าระดับผู้บริหารถือว่าระดับสูงนะเนี่ยนะครับต้องไปย้ำเจ้าวาดให้เข้าใจว่าถ้าเรื่องเกิดภายในวัดนั้นพระรูปนั้นเป็นพระลูกวัดก็ให้มันจบอยู่ในวัดนั้นนะครับทีนี้สูงขึ้นมาหน่อย สูงขึ้นมาหน่อยทีนี้นะ ถ้าเจ้าวาด อธิกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเจ้าวาดเจ้าวาดประพฤติปฏิบัติในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ใครเป็นคนที่จะเข้าไปจัดการ นะใครเขาเป็นคนเข้าไปจัดการก็คือเจ้าคณะตำบลนี่ท่านไปดูเลยอ่านดูในบทบาทและหน้าที่ของเจ้าตำบลมีหน้าที่อะไรนะครับไปอ่านดูให้มันชัดเจน นะ ให้เจ้าคณะตำบลเข้าไปจัดการเจ้าวาดในเขตปกครองของตนเองนั้นน่ะให้เป็นไปตามคันลองของธรรมตามตัวบทกฎหมายตามพระธรรมวินัยนะครับนี่ ทีนี้พอมาถึงระดับ อำเภออ่ามาถึงระดับตำบลทีนี้นะ มาถึงระดับตำบลใครเป็นคนรับผิดชอบก็คือเจ้าคณะอำเภอนะครับเจ้าคณะอำเภอ เข้าไปดูแลเข้าไปจัดการนะครับถ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอน่ะทีนี้น่ะ สูงขึ้นมาเป็นเจ้าคณะอำเภอน่ะใครเป็นเข้าไปจัดการก็คือเจ้าคณะจังหวัด มอบหมายให้รองเจ้าจังหวัดหรือใครก็แล้วแต่เป็นอำนาจของเจ้าจังหวัดก็ต้องมันจะเป็นชั้นๆขึ้นไป นะไม่ใช่พระลูกวัดทำผิด ปัญหาเกิดที่วัด ปรากฏว่ามาฟ้องเจ้าคณะจังหวัด แลนโผมาหาหลวงพ่อจังหวัด บัดไปถามเจ้าวาดก็ไม่รู้เรื่องไปถามเจ้าคณะตำบลก็ไม่รู้เรื่อง ไปถามเจ้าคณะอำเภอก็ไม่รู้เรื่องอีก แลนมาหาเจ้าจังหวัด ซึ่งมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องใดที่อยู่ตรงไหนตรงไหนต้องต้องให้เข้าใจว่า ในกฎสิบเอ็ดนี่เขากำลังจะรื้อฟื้นขึ้นมาไอ้กฎสิบเอ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละนะการพิจารณาคณะผู้พิจารณาชั้นต้นประกอบไปด้วยใครพยานชั้นชั้น ชั้นอุทธรณ์ประกอบไปด้วยใครชั้นฎีกาประกอบไปด้วยใครในกฎสิบเอ็ดน่ะต่อไปนี้เราจะต้องได้อธิบายกันได้สอนกันเรื่องนี้นะครับให้เข้าใจในบทบาทและหน้าที่นะปกติแล้วเนี่ย ถ้าระดับต่ำนะคือระดับคณะผู้พิจารณาชั้นต้นเนี่ยก็อย่างที่ผมได้ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละว่า ใครเป็นผู้พิจารณาชั้นต้นของระดับไหนนะถ้าพระลูกวัดผู้พิจารณาชั้นต้นศาลชั้นต้นนั่นแหละศาลชั้นต้นถ้าเป็นระดับวัดก็คือเจ้าวาดเป็นเป็นศาลโดยตรงนะเป็นศาลจบที่ตรงนั้นนะนี่ ระดับต้นของระดับนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากท่านเจ้าคณะพนักงานการโอ้เรื่องนี้เนี่ย มันยังยังไม่ถึงจังหวัดไม่ถึงอำเภอเลยมันถึงแค่เจ้าวาดถึงแค่ตำบลเราเท่านั้นก็ไปจัดการกันได้ เพราะว่าถ้าท่านไม่ดำเนินการอะไรเลยท่านไม่จัดการอะไรเลยเขาก็จะหาว่าพวกเราเนี่ย ในชั้นนั้นๆเนี่ยมีความหย่อนยานในการปกครองนะครับก็จะหาว่าเราไม่มีหย่อนสมรรถหาว่าเราหย่อนสมรรถภาพหาว่าเราละเลยต่อหน้าที่โอ้ยหลายอย่างนะเขาก็จะหาเรื่องปลดเราได้ก็ง่ายนะนะอาจจะพักหน้าพักงานพักอะไรได้หมดนะตรงนี้นะครับก็ขอฝากท่านเจ้าคณะพนักงานการนี้คือในการพิจารณาเรื่องอธิกรณ์นะครับเรื่องอธิกรณ์ ทีนี้ต่อมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสตพ นะ เรื่องสตพที่ผมอยากจะพูดผมย้ำแล้วย้ำอีก การ เสนอขอ เขียนสตพเสนอไปเพื่อที่จะได้พาสปอร์ตเนี่ย มันเริ่มขั้นตอนมาตั้งแต่เจ้าตัวนะเจ้าตัวที่ขอนะ นะผู้ที่อยากจะไปต่างประเทศนะ มันขึ้นอยู่กับเจ้าตัว ถ้าเจ้าตัวทำถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันก็จะขึ้นมาโดยลำดับเพราะใครจะไป ระดับไหนก็แล้วแต่ เป็นพระสังฆาธิการระดับไหนก็แล้วแต่มันจะต้องผ่านเจ้าวาดผ่านเจ้าคณะตำบลผ่านเจ้าคณะอำเภอผ่านเจ้าคณะจังหวัดผ่านเจ้าคณะภาคนะครับจะ ใครจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ เริ่มต้นต้องผ่านจากเจ้าวาดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นเจ้าคณะตำบลแล้วผมจะไปต่างประเทศ ปรากฏว่ามาให้เจ้าคณะอำเภอเซ็นรับรองเลย เจ้าวาด ไม่ได้เซ็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับแม้แต่เจ้าตัวเป็น เป็นเจ้าวาดน่ะจะต้องเซ็นด้วยความหมายน่ะนี่ บางรูปนี่ ไม่รับผิดชอบตรงนี้นะไม่ได้เซ็นนะครับ นะไปลงชื่อเฉพาะ ผู้ที่ตัวเองจะไป นะว่าตัวเองที่จะไปต่างประเทศแต่เจ้าวาดไม่ได้เซ็นรับรองเนี่ยไม่ได้นะครับ นะไม่ได้แม้แต่เป็นเจ้าคณะตำบล ตัวเองเป็นเจ้าตำบลจะไปต่างประเทศ ก็ต้อง ตำบลก็ต้องเป็นเจ้าวาดก่อนใช่ไหมถึงได้เป็นเจ้าตำบล เพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าคณะตำบล แล้วก็เป็นเจ้าวาดมันก็ต้องเซ็นทั้งสองสองที่ใช่ไหมนี่ต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะ บางทีนี่ไม่ไม่เซ็นมาไม่เขียนมาเลยนี่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านกระบวนการทั้งหมดตรงนี้แหละแล้วก็ต้องให้เรียบร้อยเอกสารทุกอย่างครบถ้วนนะ แม้แต่ตัวหนังสือ ชื่อ ตัวอักษรเนี่ยไม่เหมือนกันเขาก็ไม่เอานะครับเอาไปแก้ใหม่นะ เนี่ยถ้าเปลี่ยนชื่อ มันก็ต้องมีใบแสดง การเปลี่ยนชื่อมีผู้รับรองมีนายอำเภอท้องถิ่น เป็นผู้รับรองชื่อนั้นด้วยนะครับอันนี้เนี่ย นะ ยิ่งถ้าเป็นสัญญาบัตร นะเป็นพระครูสัญญาบัตร ตรงนี้ก็ ต้องเอาสัญญาบัตรมาด้วยนะครับ เวลาจะไป ทำพาสปอร์ตอะไรต่างๆต้องเอาตัวจริงไปด้วยนะ นะถ่ายเอกสารไปเขาก็ไม่เอานะครับสัญญาบัตรนะท่านอย่าให้มันหายนะ นี่ ท่านอย่าให้หายนะเดี๋ยวไฟไหม้บ่อยๆระวังให้ดีเนี่ย นะ ถ้ามันหายจะต้องทำยังไงสัญญาบัตร ต้องไปขอ ทำเรื่องไปที่สำนักงานเลขาธิการมหาสมาคมใช่ไหมท่านรองรองผอ เนี่ยสัญญาบัตรเนี่ย ต้องไปขอ ต้องไปขอใหม่ นะไปขอสำเนามานะไปขอไปขอใหม่เลยนะนะตรงนี้นะมันถึงจะได้นะครับเดี๋ยวทีนี้บางที มันมีอีกอันหนึ่งนะ บางท่านเนี่ย เปลี่ยนหนังสือสุทธิ จำจำฉายาตนเองเนี่ย ไปเปลี่ยนฉายาตนเอาเองเอาเอง อ่า เอ๊ะอยู่นี่แหละอำเภอเมืองเนี่ยมีตัวอย่างนั่นแหละท่านพระครูอำมาไหมเนี่ยกับท่านพระครูโอ้ยท่านพระครูไพโรจน์นี่แหละเนี่ยเนี่ยไปเปลี่ยนฉายาตนเองเนี่ย นะ ไปเปลี่ยนฉายาตนเอง ทีนี้ ปรากฏว่าไปไปหาไอ้ไอ้ใบประกาศนะใบประกาศก็หาย ไปถามบอกว่าสอบได้ปีไหน จำไม่ได้ว่าท่านบาทเนี่ย ตายเหตุจังได้บาทเนี่ย ไปค้นอยู่สำนักพุทธ คนสำนักพุทธเขาก็เห็น ไปเห็นซื้อสอบนั้นไม่ได้ปีไหนเว้ยทำแต่ผมไปโหลดเป็นตัวอย่างเลยผมจะบอกจะจุดแล้วจุดเครียดให้ผมเนอะ ผมยกตัวอย่างได้ดิ ปรากฏว่าสอบแล้วทำเองได้เลย สายาเป็นสายาอุปชาตั้งไหครับ ว่าถ้าหนังสือสุทธิมันอีกเป็นอีกสายาหนึ่งว่าคุณเปลี่ยนหนังสือสุทธิเดี๋ยว เขาเราไปหา ว่าท่านสำนักพุทธโอ้ยมันคือว่าคือกันว่าท่านเขาว่า วันนั้นถามกลับมาโทรมาถามว่าโอ้ยผู้ใดผู้เปลี่ยนไหนเพิ่นเพิ่นบอกไม่ได้จากหัวก็อย่างนี้ เออเขาเปลี่ยนให้ว่าท่านเพิ่นว่าสายาว่าท่าน นี่ เอาไปมาก็เลยเลยมาเห็นหนังสือรับรองขึ้นไปไว้จำได้เลยนะไปไปประกาศนักธรรมเขาสิออกไปเขาสิออกไปแทนไปประกาศให้ไหม แต่ว่าเขาบ่กล้าออกให้เพราะว่ามันสายามันบ่ตรงกัน เพราะฉะนั้น จำไว้เด้อว่าผู้ใดสิเปลี่ยนผู้ใดสิเปลี่ยนสายาเจ้าของจะสุไปเปลี่ยนโดยพลการเด้อ
เปลี่ยนได้บ่ครับ
เออ
เปลี่ยนได้อยู่บ่
มันก็กระชิโอแล้วมันก็เปลี่ยนบ่ได้แล้ว เออ เขาไปเขา กลับไปเอาไปเอาอันเก่าเหรอ เปลี่ยนไม่ก็ซึกคนแล้วไปบวชไม่รู้เดียว แม่นบ่สนะ เออไปเกิดนะ จะไปบอกว่าผู้นี้ผมเป็นพ่อข่อยเด้อผู้นี้ผมเป็นคนเปลี่ยนพ่อเด้อผู้นั้นผมสิได้ตีแม่นบ่สนะ เปลี่ยนสายานี่ซ้ำซื้อว่าซ้ำเปลี่ยนพ่อทำเปลี่ยนซื้อพ่อซื้อแม่เด้ พ่อแม่ผู้เก่านี่บ่เอาแล้วข่อยสิเอาผู้ใหม่บ่ได้แม่นบ่สนะแต่สิว่าตามนี้ครับอุปสรรคเป็นผู้ตั้งไหนแม่นบ่
มัน
อ่านี่เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในวงการคณะสงฆ์เราเพราะฉะนั้นว่าให้เข้าใจมูนี่วันนี้นะมูนี่วันนี้นะ
เพิ่นย้านเพิ่น
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรื่อง
สมัยนั้นเพิ่นย้านเพิ่นได้ชื่อชื่อพระครูบ่ดีนะเพิ่นเลยเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนฉายาให้ได้ชื่อพระครูดีดี
สตคนี่แหละท่านไม่ต้องห่วงขอให้ทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอนตามระเบียบอะไรต่างๆตรงนี้ก็ขอฝากท่านเจ้าคณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือฝ่ายเลขา เลขาของใคร ก่อนที่จะให้หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเซ็น นะ ก็ให้เลขาเจ้าตำบลตรวจให้มันดีๆนี่ เพราะฉะนั้นเลขาเนี่ยมีเงินเดือนอยู่ในแม่นบ่ บางเทื่อผมไปถามว่าเอ้าส่งมาหือปีละครั้งแล้ววันนี้ ส่งมา เลขาเนี่ยเบิ่งบ่ บ่ผมบ่ได้เบิ่งเลยผู้จักสัมภาองค์นี้จะมาแต่ใส่มันเรื่องว่าอีกกูเด้อ นี่ก็แสดงว่าขบวนการในการทำงานเนี่ย บ่ฮู้จักหน้าที่เจ้าของเลย เซ็นรับรองมาได้จังไหนให้เจ้านายเจ้าของเซ็นรับรองมาจังไหนเอกสารนั้นมันบ่ถูกต้องเข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นต้องตรวจให้มันถูกต้องเจ้านายบ่สิลงนามเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าท่านไปรับรองเอกสารเท็จ มันจะถือปลดที่ได้บัตรแห่งครั้งได้บัตรเป็นอาญาได้บัตรเข้าใจบ่ เป็นอาญาแผ่นดินได้เนี่ยไปเซ็นรับรองเอกสารเท็จ เพราะมันไม่ถูกต้องเอกสารนั้นไม่ถูกต้องไปเซ็นรับรองครับนี่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนี่ท่านเจ้าคุณโสพลแห่งว่าดูเนี่ยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดโอ้โหดูจะได้เหมือนเนี่ย มันสิถือแล้วลงไปเซ็นตรงที่ถูกเนี่ยน้องแม่นหมดเลยมันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นนี่ขอฝากนะครับตรงนี้ก็ เรื่องการสสปคงจะเข้าใจตรงนี้นะครับนะคงจะเข้าใจตรงนี้แหละ ทีนี้ มีเรื่องอะไรที่ท่านอยากจะถามผมไหมในฝ่ายการปกครองเนี่ยนิมนต์นิมนต์เขาหน่อย นิมนต์ได้เลยผู้ใดองค์ไหนอยากถามหรือสงสัยเรื่องไหน นะในเรื่องนี้นะครับ หากผมมีแต่ผมก็สิบอกซ้ำนี่แล้วผมมันพูดก็จะบอกเพื่อกันได้ เออผมมีแต่ผมบอกผู้เดียวเลยดิ นะเพราะฉะนั้นก็คงคงจะมีเท่านี้นะครับที่ที่ได้นำเสนอตรงนี้ถ้ามีอะไรก็ให้ส่งให้ถามหลังไมค์ได้นะครับก็ขอกราบขอบคุณครับ
ครับนิมนต์ยืนขึ้นนะครับ
อ้าว
เพื่อขอบพระคุณ
อ้าว
วิทยากรในการบรรยายนะครับ
เลยดอก
ครับยืนได้เลยนะครับเพราะว่าจะ